เราสองคนจะหัวแตกไหม
เออเออได้ได้เดี๋ยวพี่ปักให้
ทำไมจะเอาปักธงเยอะเหรอ
น้องเขาเปิดไมค์พี่น้องเขาเปิดไมค์ใช่
ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่ไม่ได้เปิดหูฟังนะโล มาละพี่จะไปชาร์จมัน
น้องบอกว่าให้พี่หนุ่ยไปยิงก่อน
อุ้ยอ๋อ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  มันดักพี่ตุนมันดักอยู่หลังกล่องพี่ไม่เห็นมันดักหลังกล่องเว้ย
ผมมาแล้ว
คลิปใหม่ช่องพี่หนุ่ยไม่แจ้งเตือนแก้ง่ายๆแค่กดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่กดที่กระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดอย่าลืมทำตามล่ะแค่นี้แหละอีอี
เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Hand of Hope ซองควงสายบู๊ดีที่สุดในสมรภูมิ ดีที่สุดในสมรภูมิด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็น skin ซองควงที่บวกความเร็ว รีโหลดสอง damage หนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งใช่ไหมเจ้ากระบอกนี้นะครับมันเหมาะกับสายแบบว่าแนวแบบไฮไลท์หรือ one shot นะครับเล่นแบบหนึ่งหนึ่งกันเลยอย่างเงี้ยเออมันน่าจะเหมาะนะครับแต่ถ้าไปเล่นแบบสายตัวกดสองเม็ดอะไรเงี้ยพี่หนุ่ยมองว่ายังไม่ตอบโจทย์นะยังไงซองม่วงก็ดีกว่าแต่ว่าถ้าเล่นแบบไฮไลท์แบบว่ายิงหัวอย่างเงี้ยซองนี้นับว่าต้องจัดครับ จัดว่าต้องมีครับต้องมีให้ได้ของของกระบอกนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าพี่แล้วถ้ามีซองไซตามะอยู่แล้วอะซองควงไซตามะมันเป็นของ rare นะครับสำหรับใครที่ไม่มีซองควงไซตามะและอยากได้ stat แบบซองควงไซตามะแนะนำตัวนี้แต่พี่หนุ่ยมองว่านะตัวเนี้ย stat แอบดีนิด status อะแอบดีนิดกว่านิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันลบความเร็วเคลื่อนที่ เจ้ากระบอกไซตามะรู้สึกว่าจะลบความแม่นยำใช่ไหมเออยังไงความแม่นยำอะเผื่อบางทีแบบยิงแล้วก็ส่วนจะได้เกาะกลุ่มมากขึ้นเงี้ยซองควงไซตามะมันดันไปลบไงแต่เจ้าเนี้ยมันลบแค่ความเร็วเคลื่อนที่ครับผมเฮ้ยตอบโจทย์อยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันดีกว่ากับเจ้าปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Hand of Hope กระบอกนี้กันครับ นี่นะครับผมตู้สุ่มรอบนี้มาในกิจกรรมในรูปแบบของกิจกรรมที่มีชื่อว่า Tower ห้าเหรียญครับหรือว่ากดสุ่มให้ได้ห้าเหรียญหรือห้าโทเค็นนะครับอ่าในการสุ่มแต่ละครั้งก็จะใช้กดห้าครั้งเพื่อใช้ร้อยเพชรนะครับอันนี้น่าจะคุ้มสุดข้อดีของกิจกรรมอันนี้ก็คือมันสามารถเอาของที่เราสุ่มได้เนี่ยเอามาย่อยได้ครับผมเออพอย่อยปุ๊บเราก็มาสุ่มซ้ำอีกทีอ่าเป็นไง เฟี้ยวอยู่นะสำหรับรอบนี้นะครับพี่หนุ่ยมีเพชรทั้งหมด แปดพันหกร้อยห้าสิบ เพชรเราจะมาดูกันว่ารอบนี้พี่หนุ่ยจะใช้เพชรหมดไปทั้งสิ้นกี่เพชรนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตกดสักห้าทีให้ดูออเดอร์ก่อนแล้วกัน ปึ๊บเฮ้ยโทเค็นมาก่อนแล้วโทเค็นแรกอย่างสวย แจ๋วมาแล้วเอาไงครั้งสองหนึ่งครั้งสองครั้งแรกอะมาจอกง่ายครับผม <laughs> อันนี้สกิดไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนได้ใจอะไรอย่างนี้โอเคงั้นเดี๋ยวพี่หนุ่ยขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปเลยกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปจัดไปดูกันว่าเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับ เออกดตั้งนานนะครับผมกว่าจะได้นะผมกว่าจะได้ครับโทเค็นอันสุดท้ายมันเสียเวลาตรงโทเค็นอันสุดท้ายนี่แหละครับโอ้โหโคตรเสียเวลาเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด สี่ วี สี่ ครับผมวันนี้เราอยู่กับไข่ตุ๋นจากช่อง เค ที PPZ ที วี ครับ
สวัสดีครับผม
มาเฮ้ยน้องน้องเขาแต่งตัวเหมือนกันเลยเอ้ยเดี๋ยวตุ๋นปักธงอีกแล้วเหรอน้องมาถึงน้องขำเออน่าจะมาด้วยกันมั้ง
เขามาด้วยกันแน่ๆเลยอะ เฮ้ยไปตามพี่มาน้องสาวไม่ต้องไปกับพี่หนุ่ยหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๋นใจเย็นจะครบสองเหรอ
<chuckles>
ว่าแต่น้อง
วิ่งกลับมาอย่างไว
ว่าแต่น้องครับน้องน้องมีแฟนนะครับฮัลโหลเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวปืนฮัลโหล ไม่ได้ไม่ได้เราจะทำเหมือนไข่ตุ๋น
พี่พี่มาแล้ว
เฮ้ยขวา
เข้าหัวไปโอเคล้ม
เอ้ยสวยน้องไปลุมลุม
เฮ้ยน้องผู้หญิงช่วยกันลุมไป <chuckles> อย่างโหดอ่ะ
งานดีน้องงานดีงานดีน้องงานดี ไป นำเลยเฮ้ยเรากลางกลาง เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับผมมาแล้ว
เฮ้ย พูดไหม กดให้อยู่กดให้อยู่ เฮ้ยไม่รู้เลย
ไม่เข้าหัวเลย
โดดดันดันหนึ่งดันหนึ่ง หลังกล้องเหรอหลังกล้อง เจ็บเจ็บเจ็บ ขอจุกอะเออสวยน้องสวย
สวยเลย อีกคนเดียว
ตัวท้าย Where are you now นู่นนู่นฝั่งลงรถฝั่งรถเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันจะขึ้นข้างบนหรือเปล่า ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยขึ้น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  <chuckles>
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หลังน้องหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เข้าหัว
ไม่นะพี่
หัวไม่หัวปืนก็จะดีจังเลย งัดหัว เออสวยตุนสวย
เอ้ย
เฮ้ย ได้ตังค์ใช้อีกหน่อย
เอาไหมพี่พี่เอาพี่เอาลูกโม่คู่ไหมผม
งอมไหม เฮ้ยพี่ได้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 พออยู่พอ
อ๋อโอเค
สองพันหนึ่งร้อยตังค์เหลือชิวๆซองควง
นี่พี่เราต้องแบบ
เดี๋ยวน้อง
ทำความรู้จักกับน้องเขาสักหน่อยนะ
ใช่ใช่ทำความรู้จักน้องเขาเนาะอืม
เอาคนนี้ได้วยคนนี้ได้วย
จุ๊บจุ๊บรักนะครับจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสองคนนี่หาเรื่องหัวแตกเนาะ เรานี่ก็ไม่วายจริงๆไปดีกว่าตุน
ปักอีก
เดี๋ยวพี่จะเล่นแบบรัดเดี๋ยวพี่จะไปรัดมันถึงฐานเลยดูนะ
โอเคครับผมเฮ้ยลืมซื้อไอ้วออ้าวไปแล้วไม่ทันแล้ว
พี่ได้มาลูกหนึ่ง พี่จะไปชาร์จมันตุนพี่จะไปชาร์จมัน
พี่ใจเย็นนะไม่ใช่คนแรกนะ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยทำมันเกินไปอุ้ย
ตรงนี้ข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
ดาวหนึ่ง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 
ข้างหลังเต็มเลยนี่
พันยาแป๊บไม่ไหวเจ็บ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ยไม่โดน อ้าว
เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยน้องสวยตัวท้ายตัวท้าย
พี่
เฮ้ย
พี่ต้องเก็บสี่แล้วแหละจังหวะนี้
เก็บสี่อะไรพี่เก็บไปตัวเดียว
เอ้า
อย่ายิงไอ้ตุนอย่าเอ้ยสวยน้องสวย
ผมรัดใครไม่รู้
ไม่รู้ยิงไปเลยยิงไปเลยโอ้เมื่อกี้งั้นผมไม่ติดเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกกระบอกไหม
พอแล้วก็บอกเดี๋ยวเถอะมัน reload ไว้อยู่แล้วไงก็บอกเนี่ย
เออใช่โกงนะทุกคน
มัน reload บวก รีโหลดสองนะครับ อืมยังไง
โกงอยู่นะใช่ไหมน้องสาวใช่ไหม
น้อง ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวให้หัวใจพี่หนุ่ยเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องหลบหมดเลยฮัลโหล ยังไง น้องเหรอน้องเหรอ มาเถอะเราสองคนจะหัวแตกไหม
เออเออได้ได้เดี๋ยวพี่ปักให้
ทำไมจ่าวักทองเยอะเหรอ
น้องเขาเปิดไมค์พี่น้องเขาเปิดไมค์ใช่
ใช่เหรอ เดี๋ยวพี่ไม่ได้เปิดหูฟังนะฮัลโหล มาละพี่จะไปชาร์จมัน
น้องบอกว่าให้พี่หนุ่ยไปยิงก่อน
อุ้ยโอ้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  มันดักพี่ตุนมันดักอยู่หลังกล่องพี่ไม่เห็นมันดักหลังกล่องเว้ย
ผมมาแล้ว
ตุนหลังเข้าตุนน้องขวามือน้องโอ้น้อง
เฮ้ย
สวยน้องสวย
ตกใจ
เฮ้ยอย่างตึงตุนโดนแล้วไอ้ตุนโดนเฮ้ย มันตามทิ้งเลยอ่ะโหใจร้ายจังวะมันชุบน้องมันชุบน้องมันชุบ เอ้ยโหแตกน้องสวย
เออ อุ้ยโหดจัด
เอาดิเอาดิ
พี่ พี่เปิดหูฟังดิพี่
ทำไมอ่ะน้องพูดอะไร
น้องเขาบอกว่าเราไม่น่าปล่อยให้เขาไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่
มาดูมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้นี่อุ้ยเสียงสาวเสียงสาว
มันจะตาย
เอ้ยน้องสวยน้องคนเล่นเก่งนะตุน
เอ้ ยใช่เก่งอยู่ใช้ได้เลย
งั้นตุนต้องแอดไปแล้วแหละ
I don't have ยา I ไม่มี
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ไอ้แล้วแนบย้าย
ยา
I don't have ยา
อะไรกันเนี่ย
มียาให้เราไหม
ไม่มีไอ้ยตรงศพพี่มีนะน้องพี่ไม่ได้เปิดไมค์อะ
อร่อยเก็บยาคนอื่นเขาก่อนตอนนี้
อืม
อย่างน้องน่ารักจัง น้องเขาเล่นเป็นนะเนี่ยเป็นงานเลย น้องอู้อู้
เฮ้ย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 อู้อู้
อุ้ยประดุงแล้วขอร้องอย่าเพิ่งตายนะรอเราก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหลูกซองร้อยเมตร
น้องมันยิงไม่ถึงลูก เฮ้ยเข้าหัวเฮ้ย
เฮ้ยโดนนะ
ดีแล้วเดี๋ยวเราเกิด
เฮ้ย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ น้องต้องเข้าคนเข้า
อ่า
คนเข้า
โอ้โหหัวแตกโหดจัดอะ
เฮ้ย
อย่านะอย่าซ้ำศพนะไม่เอานะไม่น่ารักเลย
ไอ้
ไม่น่ารักเลย
ไม่ได้โอเค ไอ้ตุน ไม่ได้ละที่ต้อง
หืม
มีใครจะเอาซองควงไหมจ๊ะหนึ่ง
เฮ้ยพี่หนุ่ย
เอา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 ต้องพี่แล้วแหละฮัลโหลพี่ตัวตึงตัวตึงพระนคร
พี่หนุ่ยเอาปะเดี๋ยวผมซื้อให้
พอแล้วพอแล้วตุนพอแล้ว ตอนนี้ที่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไหมล่ะ
พี่บอกเลยนะไอ้พวกเนี้ยไม่ได้กินพี่หรอกโอ้โหสกอร์คิว
เฮ้ยบาเลต เฮ้ยขอบาเลตได้ไหมอ่ะเฮ้ยพี่ใช้
เฮ้ยมันเปิดไกลวะเนี่ยมีตัวอ้อมขวาไปตัวหนึ่งนะ มันจะมาเอาเรามันจะมาเราอ้อมขวาไปหนึ่งตัวเดี๋ยวนะแล้วพี่ใช้แล้วดูพี่เพชรปืนอะไรซองควงฮัลโหล
จริงเหรอ
เพื่อนหน่อย
โอ้ยตรงน้องโดนน้องน้องน้องโดนไหวไหมเนี่ย
เอ้ย
ไอ้ตุ่นอะไร
พี่ชุบหน่อยผมโดน
คนหนึ่งล้าน
เอ็ก เอ็ม แปด อยู่บ้านไม้เนี่ยมันมันมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเค ตุ่นครบพี่ดิ
โอเคพี่ ครับผม
คนละมุมเลย มาละ ด้านหนึ่ง reload ไว้ครับเนี่ยคือข้อดีของการ reload ไว้ตุ่นมาอีกตัวนึงระวัง
ใช่ เอ้ยเอา <laughs> มันรับกระสุนนะเออ
เฮ้ยเอ้าอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอปิดไอ้วอปิด
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ย reload เฮ้ย reload ทันด้วยตุ่น reload ทัน
เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ย reload ไว้อะโคตรโกงอะเออ
ไวจริงไวจริงเฮ้ยตุ่นน้องเขาโดน เอ้ยตุ่นน้องสวย
วีรบุรุษนะสุดท้าย
เอ้า
ชนะแล้ว เฮ้ยขนาดลนก็ reload ไวเหมือนกันนะตุ่น
อืม
เฮ้ยไวตัดเลยอ่ะจนน้องน้องเขายิงจนหมดแม็กไปพี่ไม่ตายพี่หัน reload เสร็จปุ๊บยิงสวนตาย
น้องก็กดแบบโอ้โหสุดอะเอ้ยน้องสาวได้ด้วย
เออ ได้เอ็ม
เอ็มวี
วี พี นะ
พี
โห ถ้าน้องจะเก่งขนาดนี้น้องได้ใจพี่ไปด้วยนะครับ
อืม
อืม
จัด
อะไรครับเนี่ย ตุนถ้าพี่ไม่พรุ่งนี้พี่ไม่อยู่พี่หัวแตกนะอยู่โรงพยาบาลเยี่ยมด้วย
<laughs>
อะไรครับเนี่ยโอ้
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู